โอเค ให้พี่น้องดูในพระธรรมมาระโกบทที่3นะครับ ข้อที่25 ถึงข้อที่27ด้วยกัน 24 แล้วกันนะ ผมจะอ่านตั้งแต่ 24 ถึงข้อ 27
แล้วแต่ลูก
ถ้าราชอาณาจักรใดๆเกิดแตกแยกกันแล้ว ราชอาณาจักรนั้น จะตั้งอยู่ไม่ได้ ถ้าครัวเรือนใดๆเกิดแตกแยกกัน ครัวเรือนนั้นจะตั้งอยู่ไม่ได้ ถ้าซาตานจะต่อสู้กับตนเองและแตกแยกกัน มันก็ตั้งอยู่ไม่ได้ มีแต่จะสิ้นสูญไป ไม่มีผู้ใดอาจเข้าไปในเรือนของคนที่มีกำลังมาก และปล้นทรัพย์ได้ ยกเว้นแต่จะจับคนที่มีกำลังมากนั้นมัดไว้เสียก่อน แล้วจึงจะปล้นทรัพย์ในเรือนนั้นได้ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระบิดาเจ้าข้าเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระเจ้าที่มาถึงเราในค่ำคืนวันนี้ขอพระเจ้าที่จะนำพาพระวจนะที่จะมีฤทธิ์เดชในชีวิตในจิตใจของเราเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราจะได้รับกำลังผ่านพระคำของพระองค์ แล้วก็ได้รับคำตอบได้รับพระพรขอพระเจ้าทรงนำเราและเจิมผู้รับใช้ของพระองค์ด้วยในนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน
อาเมนนะครับ ก็เป็นพระธรรมมาระโกนะครับที่พูดถึง มีครั้งหนึ่งนะครับ พระเยซูเสด็จเข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง แล้วก็ มีคนเยอะนะครับ แล้วก็ พระเยซูเนี่ยเข้าไปในบ้านหลังนั้น คนเยอะมากจนแออัดจนแบบกินข้าวไม่ได้นะครับ พระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูจะรับประทานอาหารก็รับประทานไม่ได้ แล้วก็ในเวลานั้นเนี่ย มีธรรมาจารย์มาด้วยนะครับ แล้วก็ ผีคนหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าผีเบเอลเซบูนะครับ ที่เข้านะครับ ที่เขาขับออกนะครับ แล้วก็ อยู่ในสถานที่นั้นด้วยนะครับ แล้วก็ เขาก็เพ่งเล็งพระเยซูว่า เอ๊ะ พระเยซูเนี่ยเป็นพวกเดียวกับผีที่มาขับไล่ผีหรือเปล่านะครับ พระเยซูก็จึงยกข้อพระคัมภีร์ข้อนี้ที่บอกว่า ถ้า อาณาจักรใดๆเนี่ยแตกแยกกันแล้วก็จะตั้งอยู่ไม่ได้นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ธรรมดา แล้วก็ว่าถ้าครัวเรือนใดๆนะครับ แตกแยกกันครัวเรือนนั้นก็จะตั้งอยู่ไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าซาตานหรือว่าวิญญาณต่างๆที่จะเข้ามาทำลายครัวเรือนนั้นเนี่ยเขาก็ต้องทำไงต้องจับคนที่มีกำลังในครัวเรือนนั้น หรือว่าครัวเรือนที่มีแรงมากเนี่ยจับไว้ก่อน เพราะว่ามันจะต่อสู้ไม่ได้นะครับ สิ่งเหล่านี้ก็เลยสอนเราถึงว่า ครัวเรือนนะครับ หรือครอบครัวเนี่ยเป็นสถาบันที่สำคัญ ผมกำลังเปิดห้องเรียนนะครับ เพิ่งเปิดไปได้แค่วันเดียวคือเมื่อวันอังคารนะครับ ที่พูดถึงเรื่องของครอบครัวพระคริสต์นะครับเราจะเน้นย้ำตรงนี้ในสัปดาห์นี้ในเดือนนี้นะครับจะเป็นซีรีส์ที่บอกว่าเราจะสอนเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าความแข็งแรงหรือความเข้มแข็งนะครับมาจากครอบครัวของพระเจ้าถ้าครอบครัวของพระเจ้าทำยังไงอ่อนแอนะครับก็จะตั้งอยู่ไม่ได้มันก็จะสั่นคลอนแล้วก็แตกสลายในที่สุดแล้วมารซาตานก็ทำทุกวิถีทางให้ครอบครัวของพระเจ้าเนี่ยสั่นคลอนแล้วก็แตกแยกนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าศัตรูมันรู้ว่าจะจู่โจมเรายังไงนะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของผู้นำหรือหน้าที่ของหัวหน้าครอบครัวเนี่ยก็ต้องทำให้สมาชิกในครอบครัวเนี่ย มีกำลังแล้วก็มีความเข้มแข็งในการที่จะต่อสู้กับศัตรูที่มาทำลายครอบครัวหรือทำลายมาสร้างความแตกแยก ในแผ่นดินของพระเจ้านะครับแล้วคริสตจักรก็เป็นอะไรที่เหมือนกับว่าพระเจ้าก็เปรียบคริสตจักรเนี่ยเป็นเหมือนครอบครัวซึ่งจะต้องรักษาไว้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราเผลอหรือว่าถ้าเราหลงลืมในสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราก็จะถูกมารซาตานเนี่ยโจมตีแล้วก็จะทำให้หลายๆคริสตจักรก็ต้องแตกแยกแล้วก็ล้มเหลวไปนะครับในงานรับใช้ในการรับใช้พระเจ้าเพราะฉะนั้นปีนี้นะครับคริสตจักรของเราเป็นปีแห่งพระพรเรารู้ว่าเมื่อเรามีพระพรเยอะ มารซาตานก็ไม่อยู่เฉยนะครับที่จะทำลายแต่เราจะต่อสู้ได้อย่างแน่นอนเพราะว่าด้วยชัยชนะของพระเจ้าและความเข้มแข็งของครอบครัวของพระเจ้าที่พระเจ้าให้เรามารวมกันแล้วก็เป็นครอบครัวของพระเจ้านะครับในพระคัมภีร์บอกว่า ถ้าไม่มีใครนะครับสามารถที่จะเข้าไปในบ้านของคนที่มีกำลังเยอะได้เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็เป็นไงก็ต้องทำตัวเองให้มีกำลังเยอะๆเข้าไว้นะครับแล้วเราจะมีกำลังมากได้ยังไงถ้าเราไม่ฟังพระคำของพระเจ้าถ้าเราไม่อธิษฐานถ้าเราไม่ขอการช่วยเหลือของพระเจ้าถ้าเราพึ่งพาแต่ตัวเองนะครับ เงินทองชั่วคราวนะครับมันไม่อาจสามารถทำให้เรามีกำลังได้นะครับสุขภาพร่างกายเราอาจจะเข้มแข็งทางร่างกายแต่ถ้าเราอ่อนแอฝ่ายวิญญาณก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับแต่ตรงกันข้ามถ้าร่างกายเราไม่แข็งแรงแต่ฝ่ายวิญญาณเราเข้มแข็งนะครับ พระเจ้าบอกว่า จิตวิญญาณที่เข้มแข็งจะสร้างร่างกายให้แข็งแรงได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้มแข็งฝ่ายวิญญาณกับทางพระเจ้าเนี่ยก็จึงเป็นสิ่งที่สำคัญเราก็จะเน้นย้ำคำว่าครอบครัวที่แข็งแรงนะครับหัวข้อ ในค่ำคืนวันนี้ก็คือว่าครอบครัวที่แข็งแรงคำว่าครอบครัวที่แข็งแรงคำว่าครอบครัวภาษาอังกฤษใช้คำว่า family นะครับ มีอยู่6ตัว 5 F A M I L Y นะครับ family ที่มารวมกันทั้ง6ตัวนี้แล้วก็จะเป็นครอบครัวแล้วมันจะแข็งแรงได้ยังไงแล้วเราจะเพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะต่อสู้กับศัตรูได้อย่างไรนะครับตัว F เนี่ยตัว F ใช้คำว่า faith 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 คือความเชื่อนะครับความเชื่อในครอบครัวเนี่ยเมื่อเราคริสตจักรเรามารวมตัวกันความเชื่อต้องแข็งแรงนะครับสิ่งแรกที่ผมจะทำให้กับ พี่น้องสมาชิกในครอบครัวอิมมานูเอลก็คือว่าเราต้องมีความเชื่อที่แข็งแรงให้ได้นะครับต้องมีความเชื่อที่แข็งแรงให้ได้ เพราะว่าความเชื่อที่แข็งแรงมันก็จะทำไปนำไปสู่อะไรนำไปสู่ถ้าสมาชิกมีความเชื่อที่แข็งแรงนำไปสู่ความเข้มแข็งของคริสตจักรได้นะครับเพราะฉะนั้นคำว่า Family ตัว F ตัวแรกก็คือความเชื่อนะครับความเชื่อที่เราจะต้องยืนหยัดในความเชื่อที่ถูกต้องแล้วก็ความเชื่อที่ ไม่ถูกซัดไปซัดมาเหมือนที่พระคัมภีร์บอกเราจะทำอย่างนั้นได้ยังไงก็คือ ฟัง จากพระคำของพระเจ้าจากผู้นำนะครับจากผู้นำครอบครัวเหมือนกับว่าในบ้านเรามีพ่อแม่ลูก3คน3คนก็แล้วแต่นะครับเราควรจะฟังใครมากที่สุดเราก็ควรจะฟังหัวหน้าครอบครัวบางครอบครัวคุณแม่เป็นหัวหน้าครอบครัวเราก็ฟังคุณแม่หัวหน้าครอบครัวอยากไปเที่ยวปีใหม่อยากไปเที่ยวที่ไหนโหวตกันแต่สุดท้ายแล้วหัวหน้าครอบครัวพาไปที่ไหนก็ไปนะครับหรือว่าหัวหน้าครอบครัวคุณพ่อจะทำอะไรเราก็ต้องฟังแต่ถ้าเราไม่มีการฟังกันไม่มีฟังความเชื่อเราไม่เหมือนกันเฮ้ยไปทะเลดีกว่าอีกคนนึงจะไปน้ำตกอีกคนนึงจะไปภูเขาทีนี้ครอบครัวมันก็เกิดการแตกแยกทีนี้ลูกก็ไปทะเลพ่อก็ไปภูเขา <laughs> แม่ก็ไปน้ำตกแล้วอย่างนี้มันมีความสุขไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความเชื่อจึงเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันคริสตจักรเรามีหลักข้อเชื่อเรามีความเชื่อ อย่างที่ผู้นำที่จะเป็นผู้นำในคริสตจักรเนี่ยเขาต้องมีหลักข้อเชื่อว่าคริสตจักรนี้มีเสาหลักคือใครเชื่อในพระเยซูเชื่อในพระวิญญาณบริสุทธิ์เชื่อในตรีเอกานุภาพเชื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์แค่ไหน เป็นสิ่งที่อันตรายมากสำหรับคริสเตียนเพนเทคอสต์ของเราเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเชื่อในพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับแต่บางทีพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ย เราแยกแยะไม่ได้เราเชื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์จริงแต่เราไม่สามารถที่จะแยกแยะว่าอันนี้คือพระวิญญาณบริสุทธิ์อันนี้คือมาเหมือนเพราะว่าสมัยนี้ของปลอมแบบทำเหมือนมากนะครับเราก็จะไม่ไปเจาะไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการสอนผิดสอนเทียมเท็จหรือว่าคริสเตียนไม่แท้หรือว่ายังไงก็แล้วแต่เราไม่ไปเน้นตรงนั้นแต่เราเน้นว่าถ้าเราอยู่ในครอบครัวนี้ครอบครัวนี้เชื่อแบบนี้เราก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับเราก็ทำตามหัวหน้าครอบครัวเราก็ต้องทำตามความเชื่อแต่ถ้าเราคิดว่าความเชื่อไม่เหมือน ที่เราคิด แสดงว่าเราไม่ได้อยู่ในครอบครัวนี้ละเราก็เป็นคนนอกครอบครัวเพราะว่าถ้าลูกไม่เชื่อฟังพ่อแม่เป็นยังไงมันก็ไม่สามารถที่จะอยู่ในบ้านหลังนี้ได้เพราะว่ามีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่ผมไปอยู่ประสบการณ์ก็คือว่า ครอบครัวหนึ่งก็มีลูกเขาโตขึ้นมาอายุ10 16 17 18แล้วเริ่มโตเป็นวัยรุ่นแล้วเป็น เรียนหนังสือจบมัธยมปลายเขาเริ่มมีความคิดของเขาเอง ทุกอย่างที่พ่อเขาทำเขา ไม่เห็นด้วย เขาไม่เห็นด้วย เขาก็เป็นครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์นะครับ แล้วลูกไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่พ่อทำ สุดท้ายก็ต้องเป็นยังไง ออกจากบ้าน ออกจากบ้านแล้วก็ไประหกระเหินไปนอนข้างถนนบ้าง ไปหางานทำบ้างนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีความเชื่ออย่างเดียวกับพ่อเขา สุดท้ายแล้วเป็นยังไง สุดท้ายเราต้องรู้ว่าในครอบครัวเนี่ยเป็นสถาบันที่สำคัญ แล้วเราจะต้องรักษานั้นไว้ รวมทั้งเป็นผู้นำด้วยนะครับ หรือว่าผู้ที่ตามด้วย เราจะต้องมีความเชื่อเดียวกันให้ได้ ถ้าสมมุติว่ามีอะไรที่สงสัยหรือคับแค้นใจ เราต้องเข้ามาแล้วก็คุยว่าเฮ้ยความเชื่อเราเป็นแบบนี้แบบนั้น ขอเหตุผลขอคำอธิบายอะไรก็แล้วแต่ แต่ทำทุกวิถีทางให้มันเป็นความเชื่อเดียวกันให้ได้นะครับ อันนี้คือ F แรกก็คือความเชื่อของครอบครัว ในกาลาเทียบทที่ 6 ข้อที่ 10 บอกอย่างนี้บอกว่า เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีโอกาสให้เราทำดีต่อทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นสมาชิกของครอบครัวแห่งความเชื่อนะครับ ให้เราทำดีต่อทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่เป็นสมาชิกของครอบครัวแห่งความเชื่อนะครับ เราเป็นสมาชิก ของครอบครัวแห่งความเชื่อหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นเมื่อเราเป็นสมาชิกในครอบครัวแห่งความเชื่อเดียวกัน เราจะทำสิ่งที่ดี แล้วคนที่ได้รับ การกระทำนั้น เขาก็จะได้รับสิ่งที่ดีด้วย มันก็จะมีความสุขนะครับ อย่างที่สองคือตัว A นะครับ ตัว A เนี่ย authority ก็คือสิทธิอำนาจนะครับ อย่างที่บอกไปว่าสิทธิอำนาจเนี่ยมันก็ต้องมีหน้าที่เฉพาะอยู่ในครอบครัว แต่ละคนมีหน้าที่ของแต่ละคนนะครับ พ่อทำอะไร แม่มีหน้าที่ทำอะไรทำกับข้าว ลูกมีหน้าที่ทำอะไรช่วยเหลือเรียนหนังสือ แต่ถ้าเป็นยังไง ถ้าลูกมีหน้าที่ลูกเล็กๆมีหน้าที่ไปหาเงินมานะครับ แล้วพ่อแม่ก็คือแข่งกันในการทำหน้าที่เดียวกัน มันก็จะ ไม่สมบูรณ์ เพราะว่าก็จะแยกหน้าที่กันทำ แล้วมันก็จะทำให้ครอบครัวไม่เกิดความสุขนะครับ เพราะฉะนั้นสิทธิอำนาจและหน้าที่จึงเป็นสิ่งสำคัญในครอบครัวด้วย อวัยวะ ถ้าเกิดมืออยากจะเดินแทนเท้ามันไปไม่ได้นะครับ มันไปไม่ได้ ถ้าเกิดปากมันไม่อยากกิน มันไม่อยากกิน มันอยากจะให้จมูกกินแทนเนี่ย มันกินทางจมูกไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิทธิอำนาจหรือว่าหน้าที่ของแต่ละคนในครอบครัวก็เป็นสิ่งสำคัญด้วย บางทีเราก็ต้องใช้หน้าที่นั้นให้ถูกต้องนะครับ ยกตัวอย่างอย่างหน้าที่ในคริสตจักร นะครับ แต่ละคนมีหน้าที่ในคริสตจักร คือครอบครัว เราทำหน้าที่อะไร เราก็ต้อง ทำหน้าที่นั้นให้สมบูรณ์แบบ คือเราจะต้องศึกษาด้วยนะครับ ศึกษาในสิ่งที่เราทำเหมือนกับผมมีหน้าที่ในการเทศนานะครับ ทุกๆครั้งจริงๆแล้วถามว่าอยากทำไหม ถ้าเลือกได้นะครับ ก็ปฏิเสธมาตลอดว่าจะไม่อยากทำ แต่เมื่อพระเจ้าใช้ เราก็ต้องทำแล้วก็ทำอย่างมีความสุขนะครับเราก็เหมือนกันคนอื่นถ้ามีหน้าที่ทำความสะอาดถามว่าไม่มีใครอยากทำงานหนักๆหรือทำความสะอาดหรอกแต่ถ้าพระเจ้าใช้เราก็ต้องทำไหมเราก็ต้องทำแล้วเราก็ต้องทำแบบดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับถ้าเรามีหน้าที่ต้อนรับแขกเราก็จะต้อง ต้อนรับอย่างดีที่สุดนะครับถ้าเรามีหน้าที่ร้องเพลงเราก็ต้องทำหน้าที่ร้องเพลงอย่างดีที่สุดในการนมัสการพระเจ้าคือหน้าที่แต่ละคนในครอบครัวเนี่ยมันจะเสริมสร้างให้ครอบครัวนั้นแข็งแรงนะครับแล้วคนที่เข้ามาเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าครอบครัวนี้ แบ่งงานกันทำดีอยากจะมาเป็นครอบครัวนี้จังเลยนะครับแล้วเราก็จะได้สมาชิกใหม่ได้ครอบครัวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับอันนี้คือสิทธิอำนาจที่เราจะต้องเข้าใจหน้าที่ของแต่ละคนแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้นะครับใครที่รับผิดชอบหน้าที่แต่ละคนเนี่ย ต้องภาคภูมิใจในสิทธิอำนาจที่พระเจ้าใช้ที่ให้ได้รับทำไมผมถึงต้องมีตารางในการรับใช้อาทิตย์นี้คนนั้นทำนี้ทำนั้นทำนั้นเพราะว่าพยายามจะให้สิทธิอำนาจในการรับใช้ให้พื้นที่ในการรับใช้ที่มันกว้างขึ้นของแต่ละคนนะครับเพราะฉะนั้น authority คือสิทธิอำนาจในการรับใช้เนี่ยมันก็เป็นอย่างหนึ่งที่จะต้องสร้างครอบครัวให้แข็งแรงนะครับตัวอย่างที่3ก็คือตัว M นะครับ FAM นะครับ M นี่ must do ก็คือต้องทำ นะครับ must do ต้องทำก็คือว่า must เนี่ยต้องนะครับ ในยากอบบทที่4ข้อที่17บอกอย่างนี้บอกว่าคนที่รู้ว่าอะไรเป็นความดีที่ต้องทำแต่ไม่ได้ทำนั้นก็มีบาปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรา ถ้าเป็นครอบครัวกันเนี่ย คนสมมุติว่ามีครอบครัวอยู่10คน8คนทำงานหาเงินทำงานทำกับข้าวทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีอีก2คนมันนอนอย่างเดียวเลยทั้งวันทั้งคืนมันไม่ทำอะไรเลยแล้วถึงเวลากินมันก็ลุกขึ้นมากินเราก็จะรู้สึกยังไงเอ้ย2คนนี้เอาเปรียบครอบครัวไม่ทำอะไรเลยนะครับแต่ถ้าเราจะเป็นครอบครัวที่แข็งแรงเราต้อง ทำทุกๆคนต้องมีหน้าที่ที่ต้องทำนะครับอย่างน้อยต้องทำอะไรบ้างอย่างน้อยก็มีความสัตย์ซื่อในการ มานมัสการพระเจ้ามาคริสตจักรนะครับมาหนุนใจเราอาจจะไม่มีความสามารถด้านใดเลยนะครับแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งก็คือว่า อยากรับใช้พระเจ้าคนหนึ่งอยากรับใช้พระเจ้าแล้วก็ไม่ทำอะไรไม่เป็นคุยก็ไม่เก่งคุยก็ไม่ได้คุยทีไรก็พูดไม่ดีทุกทีเลยนะครับแล้วก็ทำความสะอาดก็ไม่เป็นเล่นดนตรีก็ไม่ได้ร้องเพลงก็ไม่ได้นะครับก็อาจารย์ก็บอกว่าเอางี้ นะไม่ต้องทำอะไรเลยไปยืนหน้าประตูแล้วก็ยิ้มอย่างเดียวยิ้มได้ไหม <laughs> เอาไม้หนีบผ้าแล้วก็ยิ้มไปอย่างเดียวไม่ต้องพูดใครทักอะไรก็ไม่ต้องพูดยิ้มอย่างเดียวนะครับเขาก็ไปทำแล้วก็ไปยืนรับแขกอยู่หน้าประตูแล้วก็ยิ้มอย่างเดียวใครถามสวัสดีก็ยิ้มอย่างเดียวนะครับไม่ต้องทำอะไรเลย คือมันไม่มีอะไร ที่ทำไม่ได้นะครับถ้าเราอยู่ในครอบครัวแค่นั้นเราก็ได้ช่วยได้เยอะแล้วแค่มาแล้วก็มานั่งฟังนะครับเป็นสมาชิกที่ดีเป็น เป็นครอบครัวที่ดีนะครับเราหนุนใจซึ่งกันและกันสิ่งเหล่านี้คือมันสามารถทำได้แล้วมันเป็นหน้าที่ของเราทุกๆคนที่ must do ต้องทำนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งดีถ้าเรารู้แล้วเราไม่ทำเป็นไงพระคัมภีร์บอกว่า มันคือบาป เพราะเรารู้นี่ว่าเราทำอันนี้แล้วมันต้องดียากอบพระธรรมยากอบบอกว่าคนที่รู้ว่าอะไรดีแล้วไม่ทำเนี่ย คนนั้นจึงมีบาปเพราะฉะนั้นเราต้องทำด้วยนะครับพี่น้องที่รักพระเจ้าพูดเสมอว่าพระเจ้าเลือกเราไม่ใช่ว่าให้เรามานั่งยิ้มอยู่เฉยๆหรือว่าให้เรามีชีวิตหายใจไปวันๆนะครับเราต้องทำงานของพระเจ้าด้วยนะครับครอบครัวจะได้เข้มแข็งขึ้นนะครับต่อมาเมื่อกี้มี FAMI นะครับ I นี่คือ Insight Insight คือจากภายในนะครับที่มารวมเป็น Family นะนี่ข้อที่4นะ Insight นี่คือภายในนะครับภายในคือจิตใจ เวลาเราทำเรารับผิดชอบหน้าที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันมาจากที่ไหนมาจากภายในนะครับ Insight ภายในเราครอบครัวเนี่ยถ้าเกิดเราแบบไม่จริงใจหรือ ปากดีแต่ใจร้ายใจคิดไม่ดีเนี่ยมันทำให้ครอบครัวอ่อนแอได้แต่ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้จิตใจเรามาจากข้างในอยากทำจริงๆอยากช่วยจริงๆอยากดูจริงๆโดยไม่ได้หวังผลอื่นใดใดๆเลยนะอยากรับใช้พระเจ้าอยากช่วยเหลือกันอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันจริงๆนะครับไม่มีผลประโยชน์อื่นในพระธรรมสุภาษิตบอกว่าจงระวังใจของเจ้ายิ่งกว่าสิ่งอื่นใดเพราะทุกสิ่งที่เจ้าทำออกมาจากใจนะครับบางคนทำเยอะแต่ไม่ได้ทำมาจากใจ นะครับพี่น้องทำเยอะทำหนักทำเหนื่อยทำไปบ่นไปทำไม่ได้ออกมาจากใจถ้าเราทำมาจากใจนี่จะเป็นยังไงมันจะมีสันติสุขนะครับใครไม่เห็นก็ทำนะครับทำไปร้องเพลงนมัสการพระเจ้าไปใครไม่ชมก็ทำนะครับทำไปแล้วอาจารย์ไม่ชมก็ทำนะครับคือเพราะว่ามันออกมาจากใจเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันออกมาจากใจแม้ว่าเราไม่ได้รับคำชมจากมนุษย์เราอยู่ในครอบครัวแต่เป็นยังไงหัวหน้าครอบครัวก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้ามองเราอยู่นะครับและพระเจ้าบอกว่าคนที่ทำอะไรออกมาจากใจบำเหน็จคนนั้นจะไม่ขาดบำเหน็จอย่างใดจากพระเจ้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ให้ทำอะไรก็แล้วแต่หรือว่าให้เรามีความบริสุทธิ์ใจรักซึ่งกันและกันเหมือนคนในครอบครัวเราเวลาเป็นยังไงบางทีเราอาจจะพูดกับพ่อกับแม่เราไม่เพราะแต่ใจเรารักพ่อแม่ไหมรักนะครับความเป็นพี่เป็นน้องกันในคริสตจักร ของผมกับพี่ชายเนี่ยอยู่บ้านเมื่อก่อนตอนสมัยเป็นเด็กเด็กๆนะครับ ชกต่อยกันประจำเพราะว่าเป็นผู้ชายโตไล่เลี่ยกันเราก็ต่อยกันมั่งทะเลาะกันมั่งคือเข้ากันไม่ได้สักครั้งหนึ่งนะครับทะเลาะกันแต่วันหนึ่งพอผมถูกแกล้งผมถูกไอ้เด็กข้างบ้านมันมาแกล้งพี่ชายผมไม่ช่วยต่อยก่อนเลย <laughs> นะครับคือรักน้องมากแล้วเราก็สองคนเราก็ต่อสู้กับคนข้างบ้านตอนนั้นสมัยเด็กๆนะสมัยตอนที่เป็นเด็กๆเนี่ยเพราะอะไร ถ้าอยู่ในบ้านเราอาจจะรู้สึกว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะครับแต่ลึกๆในใจเรารักกันนะครับลึกๆในใจเห็นคนหนึ่ง เราอาจจะไม่ชอบหน้าคนนี้แหละในคริสตจักรนะเราอาจจะไม่ชอบหน้าเขาเราก็รู้สึกว่าเอ้ยคนนี้ไม่หน้าไม่พูดไม่ค่อยดีกับเราไม่ค่อยมีมารยาทนู่นนี่อย่างงู้นแต่พอเขาเดือดร้อนเป็นยังไงในใจเรารักเขาอยู่ เราก็ ไปช่วยเหลือ อาจจะไม่แสดงตัวนะครับอาจจะไม่แสดงตัวเราก็ไปช่วยเหลือเราก็ไปฉันห่วงใยเธอนะฉันรักเธอนะนะครับแล้วเราก็ไปช่วยเหลือเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรารักเขาจากภายในใจห่วงใยเขาจริงๆนะครับครอบครัวที่มีความรักมีความอบอุ่นแบบนี้จะเป็นครอบครัวที่แข็งแรงมารซาตานจะไม่กล้าโจมตีนะครับเพราะฉะนั้นเห็นใครในครอบครัวเราพี่น้องของเราใครเจ็บป่วยใครเดือดร้อนนะครับอย่าอยู่เฉยนะครับเพราะว่าเรารักเขาจากภายในแล้วเราจะช่วยเหลือเขาจริงๆจังๆนะครับ อันที่5นะครับอันที่5ก็คือ L นะครับ L ก็คือ love ก็คือความรักความรักเนี่ยก็คงไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับความรักนี่พี่น้องก็รู้อยู่ดีรู้กันดีอยู่แล้วนะครับ1โครินธ์บทที่13ความรักยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับเรา รักไม่รักกันไม่ได้นะครับเราไม่รักกันไม่ได้เราอยู่คริสตจักรเดียวกันเราไม่รักกันไม่ได้อุ๊ย
อุ้ยพระเจ้า
นะครับขอโทษที
ความรักหล่น
ขอโทษที
อันสแปนอันนั้นไม่ค่อยดี
หยิบมาที แกไม่ได้
ไอโฟนไม่แตกนะ
ไม่เป็นไรครับ มันยุบลงอ่ะ น่าจะเลิกใช้ไปแล้วนะ <laughs> มันทำให้ ครอบครัวไม่แข็งแรง <laughs> นะครับมาถึงเรื่องของรักนะครับ เพราะฉะนั้นในพระคัมภีร์1โครินธ์บทที่3บอกว่า จง ทั้ง3สิ่งนี้ดำรงอยู่คือความเชื่อความหวังและความรักแต่ความรักนั้นยิ่งใหญ่ที่สุดใน3สิ่งนะครับครอบครัวที่ไม่มีความรักมันก็จะเป็นครอบครัวที่แข็งแรงไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นความรักก็จึงสำคัญด้วยนะครับ ในครอบครัวของเราเราจะเป็นครอบครัวที่มีความรักช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกันแล้วสุดท้ายตัว Y นะครับ yell นะครับ yell คือการตะโกนนะครับถ้าในพระคัมภีร์เนี่ยเวลาตะโกนเนี่ย ในพระคัมภีร์จะพูดถึงการตะโกนเวลา เยอะที่สุดก็คือการตะโกนให้ตรึงพระเยซูตรึงเขาเสียตรึงเขาเสียเขาทำบาปเขาดูถูกพระเจ้าหมิ่นประมาทพระเจ้าตะโกนใส่พระเยซูให้ตรึงพระเยซูแต่การตะโกนในครอบครัวของพระเจ้าเนี่ยนะครับให้ตะโกนชื่นชมซึ่งกันและกัน ในสมัยก่อนเวลาเราเรียนลูกเสือเนี่ยนะครับ เขาเรียกคำว่า yelling yelling ก็คือว่าถ้าใครทำดีเนี่ยจะต้องมาอยู่ตรงกลางแล้วก็คนอื่นก็จะมายืนล้อมรอบกันแล้วก็ชี้แล้วก็ชี้แล้วก็บอก อะไรล่ะ ทำดีแล้วทำดีแล้วทำดีแล้วนะครับ3ครั้งเขาเรียกว่า yelling คือการชื่นชมแล้วก็ตะโกนใส่ซึ่งกันและกันนะครับพระเยซูบอกอย่างนี้ในมัทธิวบทที่10บอกว่าสิ่งที่เรากล่าวแก่พวกท่านในที่มืดจงกล่าวในที่แจ้งและได้ยินจากเสียงกระซิบให้ตะโกนจากดาดฟ้าหลังคาบ้านอย่ากลัวผู้ที่ฆ่าได้แต่กายแต่ไม่สามารถฆ่าจิตวิญญาณแต่จงกลัวองค์พระผู้เป็นเจ้าที่สามารถทำลายทั้งจิตวิญญาณและในนรกได้นะครับ ได้ยินจากการกระซิบจงตะโกนจากดาดฟ้าหลังคาบ้านบางทีเราได้ยินเรื่องราวของพระเจ้านะครับเราจะเก็บไว้คนเดียวไม่ได้เราจะต้องตะโกนบอกคนอื่นนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวสำหรับการตะโกนชื่นชมซึ่งกันและกันการเยลลิ่งซึ่งกันและกันว่าเฮ้ยคุณทำดีคนนี้แหละ คุณทำดีที่สุดแล้วคุณแซมแต่คุณจะต้อง ทำดีกว่านี้อีกนะครับคือชื่นชมแล้วก็ไม่ต้องมีการอิจฉากันนะครับให้เราชื่นชมในสิ่งที่เราทำนะครับบางทีมันเป็นการหนุนใจเพื่อที่จะให้ครอบครัวเหมือนเวลาเราชมลูกเรานะครับมีไหมใครที่แบบมีลูกแล้วด่าแต่ลูกอย่างเดียว <laughs> ด่าเช้าด่ากลางวันด่าเย็นอย่างเงี้ยนะครับไม่มีนะครับเราก็ต้อง ใครจะว่าลูกเรายังไงไม่รู้แหละลูกเราน่ารักที่สุดลูกเราเก่งที่สุดลูกเราดีที่สุดนะครับชื่นชมเมื่อเราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะครับไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้เราเยลก็คือ ชื่นชมแล้วก็ตะโกนบอกซึ่งกันและกันให้คนอื่นได้ยินด้วยนะครับอย่าบ่นกันอย่าดูถูกกันนะครับถ้าเราด้อยค่ากันเองในครอบครัวนะครับแล้วมารซาตานมันก็สนับสนุนเราทันทีเลยนะครับถ้าเราบอกว่าคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่เก่งคนนั้นไม่เห็นเป็นดีเลยนะครับเขามารซาตานเป็นไงมันก็โจมตีเราเลยจริงอาเมนหาโบสถ์ใหม่ดีกว่านะเทศนาก็ไม่ดีอะไรก็ไม่ดีสักอย่างเลยโบสถ์นี้นะครับไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเป็นคริสตจักรที่แข็งแรงครอบครัวที่แข็งแรงเราต้องมีคำชื่นชมซึ่งกันและกันแล้วก็พูดคุยในสิ่งที่ดีๆให้บอกกล่าวบอกตะโกนบอกคนอื่นบอกในสิ่งที่ดีต่อกันว่าคนนั้นดีนะคนนั้นทำเก่งนะคนนั้นเขาซื่อสัตย์คนนั้นเขา เหน็ดเหนื่อยคนนั้นเขาอยากต้องการความช่วยเหลือคือให้เราตะโกนบอกในสิ่งที่ดีๆให้ทุกๆคนได้รู้และในความรักความสามัคคีตรงนี้เพราะฉะนั้นครอบครัวของอิมมานูเอลก็จะเป็นครอบครัวที่แข็งแรงนะครับแข็งแรงแล้วก็มารซาตานก็จะทำลายเราไม่ได้นะครับแล้วเราก็ใครเข้ามาเห็นมีถ้าเราเป็นครอบครัวที่ดีเป็นครอบครัวที่แข็งแรงเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมีความสุขผมเชื่อว่าไม่มีใครไม่อยากอยู่นะครับผมเป็นคนหนึ่งที่ ชื่นชมแล้วก็รักในสถาบันครอบครัวเพราะว่าผมเกิดมาจากครอบครัวที่แตกแยกนะครับพ่อแม่หย่าร้างนะครับแล้วก็ไม่ได้อยู่ในครอบครัวที่มีความสุขมีความอบอุ่นเพราะฉะนั้นผมเข้าใจถึง ความสำคัญนะครับของครอบครัวที่อบอุ่นและผมก็เชื่อว่าคริสตจักรเราแล้วก็แผ่นดินของพระเจ้ามันเป็นครอบครัวที่อบอุ่นจริงๆนะครับเพราะว่าพระเจ้าต้องการให้เราเป็นอย่างนั้นนะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับค่ำคืนนี้สำหรับพระพรตรงนี้ที่บอกว่า Family นะครับ A สิทธิอำนาจนะครับ Authority M must do ต้องทำนะครับ I Insight นะครับจากภายใน L Love นะครับความรักที่ต้องมีแล้ว Y ก็คือ Yell คือการตะโกนบอกชื่นชมซึ่งกันและกันนะครับ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับสำหรับค่ำคืนนี้พระบิดาเจ้าข้าเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับ ครอบครัวพระคริสต์ครอบครัวของพระองค์ที่พระองค์ทรงประทานให้กับคริสตจักรที่เรามารวมตัวกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเป็นครอบครัวที่พระองค์ทรงอวยพรและมีพระองค์เป็นศีรษะในครอบครัวนี้ขอพระเจ้าที่จะได้รับเกียรติในชีวิตของเราที่เราจะเป็นอวัยวะทุกส่วนที่แข็งแรงแล้วก็เป็นอวัยวะที่ใช้การได้ในงานของพระเจ้าขอพระเจ้าได้รับเกียรติในสิ่งเหล่านี้ที่เราจะมีความแข็งแรงเข้มแข็งจะไม่มีใครมาโจมตีไม่มีใครมาบั่นทอนไม่มีใครมาแย่งชิงสิ่งดีๆจากเราไปได้พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าเมื่อเราเข้มแข็งเมื่อเราเติบโตเราแข็งแรงเราก็พร้อมที่จะรับพระพรยิ่งใหญ่จากพระองค์เราขอบคุณพระเจ้าและขอพระเจ้าได้รับเกียรติ ผ่านพวกเราทุกๆคนด้วยฝากซึ่งกันและกันไว้ในการอวยพระพรซึ่งมาจากพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอาเมนอาเมนพระเจ้าอวยพรครับ โอ้ขอบคุณพระเจ้า เนี่ย